เรามาติดตามดูแนวโน้มราคาทองคำนะครับ สัปดาห์นี้นะครับ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมถึง สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราคาทองนั้นเปิดเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ คงที่ไม่เปลี่ยนแปลง หลังจากที่วันเสาร์นั้นราคาปรับเพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อย บาท สู่บริเวณ สี่หมื่นหกร้อยห้าสิบ บาท ส่วนราคาทองคำในตลาดโลกนะครับ เช้านี้ยังปรับตัวขึ้นต่อเนื่องจากวันศุกร์ สู่ในระดับที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ แต่ทองในประเทศนะครับ มีปัจจัยลบจากค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมาอยู่ที่บริเวณ สามสิบห้าจุดแปดแปด บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ทำให้กดดันราคาทองคำในประเทศ โดยตอนนี้นะครับ ราคาทองคำในประเทศนั้นรับซื้ออยู่ที่ สี่หมื่นห้าร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สี่หมื่นหกร้อยห้าสิบ บาท สำหรับทองคำแท่ง ทองรูปพรรณนะครับ รับซื้อ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบห้าจุดสามสอง บาทต่อบาททองคำ ขายออก สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ ส่วนราคาทองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ มีความผันผวนพอสมควรนะครับ มีการปรับราคาทั้งหมด สี่สิบสอง รอบ ปรับขึ้น สิบแปด รอบ ปรับลดลง ยี่สิบสาม รอบ และคงที่ หนึ่ง รอบ โดยสัปดาห์นี้นะครับ จะต้องจับตาการประชุมธนาคารกลางสหรัฐ ในช่วงปลายสัปดาห์ แล้วก็ตัวเลขการจ้างงานสหรัฐนะครับ ซึ่งจะส่งผลต่อราคาทองคำที่จะเคลื่อนไหวในตลาดโลกนะครับ แล้วก็ส่งผลมาต่อราคาทองคำในประเทศด้วย สมาคมค้าทองคำไทยนะครับ เปิดเผยว่าในสัปดาห์นี้นั้น ราคาทองยังคงผันผวนตามราคาในตลาดโลก รวมทั้งค่าเงินบาทแข็งค่านะครับ เป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองในประเทศ โดยคาดว่าราคาทองในประเทศนะครับ จะขยับขึ้นลงไม่แรงนักนะครับ อาจจะเคลื่อนไหวอยู่ที่กรอบสั้นๆ สี่หมื่น ถึง สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทต่อบาททองคำ ขณะที่ราคาทองคำในตลาดโลกคาดว่าจะ อยู่ในกรอบ สองพันสามร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ซึ่งบางช่วงนั้นอาจจะปรับเพิ่มขึ้นมากว่ากรอบนี้ได้ อย่างไรก็ตามต้องจับตานะครับ ราคาทองจะขึ้นลงนั้นจับตาการซื้อขายของธนาคารจีน ว่าจะเข้าซื้อทองคำเพิ่มเติมหรือไม่ หากยังไม่เข้าซื้อราคาก็อาจจะปรับลงต่อได้นะครับ แต่หากเข้ามาซื้อทองคำเพิ่มขึ้นก็ทำให้ราคาขยับเพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตามในระยะสั้นนะครับ นักลงทุนต้องระวังการเก็งกำไรให้ ระมัดระวังให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าราคาทองนั้นขึ้นแรงไป จากกลุ่มกองทุน ก็อาจจะเข้ามา ขายทำกำไรไปได้นะครับ จากความผันผวนตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นทำให้ราคาทองช่วงนี้นั้นลงทุนค่อนข้างยากทีเดียวครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ครับ เพื่อติดตามข่าวสารราคาทองคำอย่างต่อเนื่อง